สวัสดีครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก น้ำท่วมเลยครับ หน้าบ้าน ต้องดูดออกแล้วครับ เมื่อเช้าเราได้ใช้ปั๊ม2 นิ้ว AC น่าจะรั่วควันขึ้นระเบิดบึ้ม วันนี้เรามาเอามาใช้ตัว DC แทน
ตกต้องเดินน้ำเข้าไปนะ ตกไปขนาดนั้น
ต้องลุยแล้วครับ ไม่ลุยไม่ได้ครับ เพราะว่าฝนตกหนักครับเมื่อคืนสามหาใหญ่ๆ ท่วมเลย อันนี้เราจะใช้ตัว DC ตัวนี้เป็น NMC 2 โมดูล โมดูลละ 24 โวลต์ 2 โมดูลอนุกรมกันเป็นระบบ 48
เอาแม่ไม่เดินหลับเข้าหน้าบ้านหน่อย
ลบ กับบวกนะครับ อนุกรมกันเป็น 48 โวลต์ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เปิดแอร์ ตอนนี้แรงดันของ แบตเตอรี่อยู่ที่ 49.2 ผมก็จะไปดันเจ้าตัวนู้น แต่ว่าไม่ได้ชาร์จนะ ผมจะเดินต่อผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ โชคดีตัวนี้เขาจะมีรีโมทควบคุม ผมจะลองกดดูติดป่ะ เร่งรอบแล้วนะ ฟังเสียงนะ
แล้วมันจะแห้งเนี่ยนี่ดูดเยอะ
ตอนนี้กำลังดูดไล่น้ำในท่อในท่อไม่มีน้ำแล้วตัวนี้เขาเติมน้ำครั้งเดียว ฟังเสียงนะ
ต้องออกบัญชีลาว
น้ำขึ้นไหม เริ่มหนักละท่อเริ่มหนักละ เร่งเลย ข้อดีของตัวนี้ 48 โวลต์ตัวนี้คือเขาเร่งรอบได้ที่นี่ ฟังเสียง เร่งสุดละ น้ำยังไม่เต็มท่อ น้ำเต็มท่อในท่อน่าจะพุ่งพรวดไปนู่นเลย ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะ คือเขาไล่อากาศอยู่ เราก็มาดูตัวนี้ว่ากระแสไฟที่มันกินเยอะไหมว่ามันจะไหวไหม ตัวนี้ยัง 49.1 โวลต์อยู่นะครับ ค่าตัวนี้จะแข็งนะ NMC ตัวนี้ค่าจะแข็งมาก เปิดแอร์สบาย น้ำขึ้นอย่าง หัวทิ่มแล้ว น้ำหนักมาแล้ว หัวทิ่มแล้ว นายไปจับเร็ว น้ำหนักสายมันเยอะ เอาอะไรมาหนุนสายก็ได้ เอากล่องกันนี้ไปหนุนสายก็ได้ลูกเนี่ย อันนี้เป็นรองเนี่ย กล่องกระดาษไปหนุน เดี๋ยวมันจะล้ม น้ำหนักมันมี ยกขึ้น นี่หนุนท่อแล้ว เดี๋ยวมาดูแรงดันของน้ำ ตัวนี้มันสวมไว้เฉยๆ ยกขึ้นหลบก็ได้นั่นน่ะ นี่นะครับ ความแรงของน้ำ ท่อ2 นิ้ว โหแรงสุดๆเลย นู่นนะครับ ประมาณ20 เมตร จริงๆเขาได้ไกลกว่านี้แต่ว่าสายเรามีเท่านี้ นี่ข้อดีของเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เขารองรับอยู่ที่ 48 โวลต์นะครับ ตัวนี้รองรับอยู่ที่ 48 โวลต์ ผ่านรีโมท มันทำงานคนเดียวก็สะดวกนะไอตัวเนี้ย เพื่อนๆดูน้ำ นี่ไม่ได้บีบนะ ถ้าเราบีบไม่ต้องพูดเลยเนี่ย อ๋อ บีบไม่ได้ลืมไป น้ำถอยหลังตรงโน้นเขาสวมไม่เฉยๆ <laughs> รดน้ำสบายนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู น้ำค่อนข้างแรง จะดูดไปข้ามฟ้าไปฝั่งโน้นเพราะว่าฝนตกเยอะเมื่อคืนน้ำท่วม งอสายไฟเกี่ยวก็ได้ งอไปล็อกนั่นน่ะเกี่ยวเนี่ย
เอ้าหลุดแล้ว
นี่นะครับ ถ้าเราจะกดที่เครื่องก็ได้ ตัวนี้เขาบอกว่าระบบ 48 ถึง 72 นี่ เพื่อนดูนะ รับอยู่ที่110 วัตต์นะ ระบบ 48 ถึง 72 ดีเลยตัวนี้ น้ำเริ่มวิ่งแล้ว น้ำเริ่มวิ่งแล้ว ปกติก็ใช้ตัว2 นิ้วนั้นอยู่ เพราะว่า ถนนเนี่ยเราเทก่อนที่คอนกรีตจะมา เราเลยต่ำกว่าถนน ถนนมาเททีหลัง มันก็เลยจะประมาณนี้ ซื้อขนมแต่เช้าเลยนะ รูปหล่อ ลูกค้าประจำเลยเนี่ย
ประจำนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
ตอนนี้ก็ 48.9 ผมจะดึง DOD อยู่ที่ 47 นะครับ
ไว้ใส่
47
ไอ้ถุงใส่ยางนะ
เพราะว่าลิเธียมมันจะดึงได้เยอะหน่อยหนึ่ง ระบบ 48 มันก็ยังดึงได้ถึง 47 47 พอดีผมก็จะหยุด ดูว่าน้ำจะแห้งทันหรือเปล่า ผมก็ย้ายมาจากไอ้เจ้าตัวในห้องนี้ไง เพราะว่า ตัว DC ตัวนั้นมันพังไง ผมก็ย้ายจากตัวนี้ไป ย้ายชุดนี้ไป ตัวนี้ผมปิดอยู่ ไฟจากแผงผมปิดอยู่ เพราะสายไฟมันจริงๆลากมาเสียบตัวนี้ก็ได้ มันขี้เกียจต่อมันไกล ก็เลยยกแบตเตอรี่นี้ไป โง่หรือฉลาดก็ไม่รู้นะ <laughs> ตอนนี้เช้าเช้า มาดูได้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่ นี้ไฟฟ้า 49.9 นี่คือ 50 เฮิรตซ์นะฮะ 50 เฮิรตซ์ไฟฟ้าของ AC อันนี้ PV มาอยู่ 200 กว่าโวลต์ โวลต์บอกนะ PV 200 กว่าโวลต์ อันนี้ PV นี้มา 3 แอมป์ วัตต์ได้ 900 กว่าวัตต์นะครับ PV คือไฟฟ้าเข้านะ ไฟจากโซลาร์เซลล์เข้า 6 ลงแบตนะ PV มา 6 แอมป์ มี 3 อะไรนะ PV 3,000 วัตต์ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ไปฝั่งนี้เป็นฝั่งของแบตเตอรี่ 50 เฮิรตซ์ ตอนนี้ลงแบตลึงโหลดอยู่ที่ 8% 8% เท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ 2 แอมป์ 8% ตัวนี้ โวลต์มาอยู่ที่ โหลดนะครับโหลดโวลต์300 กว่าวัตต์ ดึงแบตสูงนะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะแรงดันเมื่อคืนนี้เหลืออยู่ที่51อันนี้ก็จะอ่อนกว่าหน่อยหนึ่ง โอเคนะครับ มาดูมันจะแห้งไหม 48.9 อยู่ ยังดึงได้อยู่ครับน่าจะแห้งนะ เดี๋ยวเพื่อนดูนะผมกดปิดนะ เงียบเสียงเลยเห็นไหม เรากดเปิด โอเคสรุปว่าผ่านนะครับรีโมทตัวนี้ใช้ได้ เขามีสายสัญญาณรองรับอยู่ อีกสัก แป๊บหนึ่งเพราะน้ำนี่วิ่งไปนู่นแล้ววอมไปหลังบ้านนู่นนะครับ ตรงเนี้ย พอตรงนี้เป็นที่ถม โอเคนะครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับ แบบเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ ปั๊มโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ก็ NMC ของ CanL สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เหลือแบตเตอรี่อยู่ 48.7 นะ น้ำก็แห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วแบตเตอรี่ไม่หมดนะยังใช้ได้อยู่ น้ำแห้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปิดอีกรอบนึง เปิดอีกรอบนึงเพราะว่าเอาหัวกะโหลกออกให้จุ่มลงไปได้เยอะที่สุด ตอนนี้กำลังไล่อากาศอยู่ ก็ถือว่า ไม่กินไฟเท่าไหร่นะครับน้ำแห้งเลยเพราะว่าน้ำตรงนี้เพราะน้ำตรงนี้จะอ้อมไปหลังบ้านนู่นอ่ะ อ้อมมาด้านข้างเนี่ย นี่ฮะน้ำเนี่ยตอนนี้น้ำมันไปช้าเพราะว่าเราไม่ได้ถอนหญ้าหลบทาง มันเลยช้านั่นถึงไปนู่นเลย มันก็โอเคนะถ้าเกิดเรามีใช้โซลาร์เซลล์อยู่แล้วซื้อตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งก็ใช้งานได้ปกติเลย ต่อจากตูดของแบตเตอรี่ได้เลย ไม่ต้องผ่านอินเวอร์เตอร์ เนี่ยน้ำมาไม่ทัน คือมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าเราซื้อตัวนี้มา 3,000 กว่าบาท แล้วมันไม่ต้องจุ่มน้ำมันไม่ได้เสียง่ายไง แล้วก็ตัวนี้ข้อดีก็คือมีรีโมทด้วย นี่มีรีโมทด้วย โอเคนะครับฝากไว้คิด เผื่อเพื่อนๆไว้ตัดสินใจสั่งซื้อมาช่องทางที่รู้ๆกันนะครับ ช่องทางในเพจสั่งซื้อในเพจก็ได้ 3,000 กว่าบาทก็อยู่ที่ รองรับ72 โวลต์หรือว่า48 โวลต์หรือว่า24 โวลต์แต่ตัวนี้มันเริ่มต้นที่48 โวลต์เราเลยจำเป็นต้องเอาแบต2ลูกมาอนุกรมกันให้เป็น48ไม่งั้นทำงานไม่ได้นะครับ โอเค ค่าแบตเตอรี่เนี่ยมันแข็ง ยังเหลืออยู่เท่านี้แล้วผมเปิดอีกรอบนึง เสียงเครื่องทำงานแล้วแบตเตอรี่ยังไม่ร่วงเลย ร่วงมานิดเดียวเพราะช่วงออกตัวเนาะ ก็ยังไม่เท่าไหร่ ยังโอเคอยู่นะครับ น้ำมันแห้งอ่ะดูดไม่ทัน น้ำมาไม่ทันแล้วผมกดปิดนะขึ้นมาเท่าเดิมเห็นปะช่วงกระชากโอเคนะครับสวัสดีครับ